คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทนบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลข แต่ละสูตรดับมาแล้วห้าสิบเก้างวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสอง บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่หนึ่งเมษายนปีหกสี่ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองก็จะได้เลขดับสอง เลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ออกแปดเจ็ด สองไม่ตรงกับแปดนะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ได้เลขดับปักหลักสิบบนคือเลขห้าเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสอง เจ็ดก็ไม่ตรงกับห้านะครับดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม ศูนย์ก็ไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สี่ เก้าไม่ตรงกับเจ็ด เพื่อนๆก็ลองไปบวกกันดูนะครับผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่สิบหกกันยายนนะครับที่ออกสองตัวบนหนึ่งสอง สูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขดับคือเลขหก หกก็ไม่ตรงกับหนึ่งนะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่สิบหกกันยายนปีหกหก ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่แปดและบวกด้วยแถวที่สิบสามครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเมษายนปีหกสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนออกแปดเจ็ด แปดไม่ตรงกับหนึ่งนะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง ห้าก็ไม่ตรงกับเจ็ด เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดที่ห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ก็ได้เลขดับสามก็ไม่ตรงกับหนึ่งนะครับดับเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก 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 ก็จะได้เลขดับหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่หกบวกกันสามครั้งบวกด้วยแถวที่สิบสี่และบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดหนึ่งเมษายนปีหกสี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวก เจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองก็จะได้เลขดับสองเลขท้ายสองตัวบนออกแปด เจ็ด แปดไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง สี่ก็ไม่ตรงกับเจ็ด เพื่อนๆลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้ดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้ดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้ดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้ดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดห้าสิบเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนหนึ่ง สองสูตรที่สามนี้ได้เลขดับคือเลขสอง สองก็ไม่ตรงกับหนึ่งนะครับดับเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ